เรียกได้ว่าจบเกมนี้แชมป์จากประเทศอินโดถึงกับขำออกมานะทุกคนนะว่าแบบมันห่างชั้นกันขนาดนี้เลยเหรอฝีมือเราคือแบบเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นเองนะ Bacon จบเกมครับ kill ไปถึง 18 ตัวนะขนาดทีมที่แพ้แบบยังขำอะว่าแบบเฮ้ยเราสู้ไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอนี่คือแบบชิงแชมป์โลก ROV นะเว้ยแล้วเราเป็นตัวแทนของประเทศอินโดนะแต่เราโดนตบยับขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยับแค่ไหนครับบอกเลยว่าโคตรฮาเกมนี้
ทีมนี้
ครับ
ทีมนี้คือเรียกว่าอยู่ด้วยตัวเองไปก่อนเดี๋ยวพร้อมแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง
นะครับอยู่ที่เรียนรู้เอ้ยท่าเดิมหรือเปล่าเหมือนวันก่อนเลย
เอ้ยอยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติให้ทันเนี่ย
เนี่ยงัดเหมือนเดิมเลย
เอ้ย งัดมาจะบอกว่าจะโดน first blood ตรงนี้อีกอะ
เมื่อวานโดนต้นไม้วันนั้นน่ะท่านี้เลยระหว่างประชุมเวลา
โหลากเข้าป้อมเลยแล้วแบบทำใจเลยไม่ได้เอา flicker มานี่ก็ไม่ได้เอา flicker มา
อ้าวมาร์กี้นึได้ first blood ไปแล้วครับ
อามากี้ครับนี่ฮะเหมือนจะเก็บกดครับจากเขาครั้งก่อนนะต่อยทาจิจนตายอ่ะ
โอ้ย
ในขณะที่เราโฟกัสกันอยู่ว่าเอ้ยเต่าเอ็กจะรอดเปล่า
เขาไปเทกันยังไงครับเอาสกัดต่อยมาม่อนไปแล้ว
โอ้โหมีไหมมี replay ไหม
เดี๋ยวต้องรอดู
ผมก็ไม่ได้ทันได้ดูกำลังเรียกว่าโม้ที่อื่นอยู่
คือเขาไปตัดคีบอะคุณแล้วไม่รู้อีท่าไหนนะ ต่อยกันมาหลายหมัดอยู่เหมือนกัน
นั่นดิ ถ้าดูจากทรงก็เวลแรก
คือมาร์กี้2ก่อนแหละได้เคลียร์ wave ด้วยอย่างนั้นครับ
โอกาสตายก็ไม่เยอะนะ flicker ก็มีไม่ได้ใช้ด้วยแมมมอน
ไม่ใช่ครับ มาแล้วครับข้างหลังเพียบ
เอ๊ะปั๊บงัดเสร็จปั๊บครับตรงนี้อ้าวและโดนป้อมยิงด้วยเรียบร้อยดีฮะหมูหวานรูดจนตายครับนี่ฮะบอกเลยว่าเครดิตดี
โอ้โหมีกี่ใบด้วย
ใบเดียวนะครับเป็นแบบ wisdom ด้วย
โอ้วงเงินสูง
เฮ้ย
รูดเปิดรูดเปิด
รูดไปเลย10 ล้านก็รูดไปนี่ไงมาให้ดูโอ้โห้
โอ ยนี่ไงรู้แล้วว่าทำไมแรงจัง
พวกนักแข่งเขามีรูนพิเศษปะ
เขาตีไว้26ครับเขาตีไว้26ทุกตัวครับมาร์กี้ แล้วเอาอีกแล้วนอกจอเนาะโอ้โห
เอ้า
ซาตาบิน
นี่ flicker มาแล้วบินใส่เก็บครับตัวของด้วงไปอีกหนึ่งเนี่ย โอ้แล้วคีล่ามาด้วยโอ้โหตอนนี้ บอกตรงผมสงสารโอบีละ
จับไม่ทันแน่นอนเพราะไฟกันทุกที่เลย
เพราะทุกอย่างมันใช่มันเกิดพร้อมกันแทบจะหลายๆไฟเลย ใจเย็นทุกคนผมให้กำลังใจ นะฮะผมก็มอง minimap ไม่ทันเหมือนกัน
เพราะว่าเขาตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มาครับ 0-4 ไปแล้วครับ2
โอ้โห
นาทีเอามา
เ
ดูเล่นๆแล้วว่าจบเกมจะกี่สกอร์ดีกว่า
ล่นให้คนจับภาพทันหน่อย
เพราะว่าเล่นกันไวมากตอนนี้เปิดเกมเร็วมาก
มีจอเล็กเปิดที่มาร์กี้เลยได้ไหม จอเล็กล็อกมาร์กี้ไว้เลยเนี่ยมาร์กี้จะไปอีกแล้วเนี่ย
มาร์กี้เขา เป็นป้าฝั่งตรงข้ามแบบดูบัฟอีกแล้ว
ซาต้ามาแล้วบินใส่ปั๊บมา1 2 3 4 5 stack ดูทรงแล้วโอกาสรอดน้อยมากครับฟาเดล
โอ้โห
จากทีมเซนเซครับและได้บูบับไปด้วยบูบับนี่เองไม่คิดจะแบ่งอาร์มอนพีเลยเหรอแล้วอาร์มอนพีแยกล่างหลบแล้วกระโดดกลับมาไงล่ะโอ้โห
เอ้ยโล
เหมือนหนังเรื่องที่ผมเคยดูนะผีลืมหลุม
โอ้โห โอ้เหรอนึกว่า
เอ้ยนี่ฉีดมัน
ติดหัวขึ้นมาโอ้
เก็บโดยหมูหวานหนึ่งตัว
แล้วมาร์กี้ไปทำอะไรตรงนู้นอีกแล้วโอ้โหหน้าป้อมสอง
อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
เขามีออร่าอะไรกันหรือเปล่า นี่แล้วยิงสไลด์สไลด์ยิงยิงเสร็จปุ๊บอีกคนนึงฮิวฮิวแล้วยิงครับโดนป้อมยิงช่วยกันแทงยิงแล้วสไลด์แล้วกด flicker ออกมารอดด้วย
โอ้ย โอ้โห แล้วบินมาแล้วเอายังไง
บินมาแต่เลือดยังเต็มเกือบเต็มนะ
เปิดฮิวแล้วใส่อย่างเดียวเลยครับโอ้เล่น trade ไวมากๆครับทางด้านของ Bacon ไทม์ 0-7 ไปแล้ว
โอ้ 3 นาที
เงินห่าง 3,000 โอ้ดูดันไม่เกรงใจใคร
มานี่ดูมานี่มานี่ตอนจับไม่ฆ่าตอนฆ่าไม่จับ
ใช่ครับผม
เรียกว่าจับไม่ทันนะเอาง่าย
โอ้ยบินใส่เจสเตอร์ เจ็บจัดเอ้ยไปอีกแล้วหมูหวาน
เฮ้ยไปอีกแล้วดำข้างหน้ายิงยัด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 เข้าไป โอ้โหแล้วบาเดลครับจะมาเคลียร์คลิปนี่จะตีป้อมก่อน4 นาทีครับโอ้โหและได้ด้วยนะครับรวมไปถึงกีร่าของอัมพีเดินมาแยกล่างหลบครับแล้วเอาวิญญาณไว้แจกเอา
เอา
แตกเลยฮะจังหวะนี้คีร่าและหุกมานะครับโดนคนเดียวครับไม่แบ่งใครครับสำหรับตัวของเต่าเอ็กครับแล้วมีหมูหวานพยายามจะเข้ามาช่วยเลยยิงซ้ายไปไม่โดนนะแล้วลูดกลับมาเมื่อกี้เขาชาร์จไม่โดนโดนยิงสวนกลับไป
โอ้รอเป้าแล้วเขาสไลด์วืดมานี่หลบได้ครับแล้วเล่นต่อ
เอาจริงตอนนี้ผมไม่ได้หลอนอะไรในบนหน้าจอนะโวมากี้ครับแต่ตอนนี้มาคีเบเกอร์เข้าไปกลางวงและดูการบินของนะครับคิมเซนเต
เอ้ยคิปเปอร์ ไปแล้ว ซาต้าแอร์ไลน์โดยนายคิมเซนเซ
โอ้โห และฮิวมาย้ำซ้ำอีกเอาเฮ้ยแล้วมีคนหลง
โอ้หมูหวาน
ฉีดเข้าไปด้านล่างครับเต็มคาราเบล
สุดยอดจริงๆในการต่อ
โอ้
damage เติมมาด้วยกัน11-1ครับโอ้โหแต่การเงินมันไปเร็วมากไง
ใช่ตอนนี้ Bacon ไทม์กระหน่ำนะครับกระหน่ำเดวายูเต็ดอีสปอร์ตอย่างหนักหน่วง
มาเพื่อกระหน่ำ ลดกระหน่ำ summer sale
นี่ละมาแล้วมากกี้ครับมากระหน่ำที่เลนกลางต่อแล้วมีวิญญาณของอันพีเข้าล่างแตกไปหนึ่ง
โอ้โห โดนดีดวิญญาณเข้าไปแล้วอาซาต้า
และบินมาแล้วตาแตก5ครับซาต้าเขาบ้าไปแล้วครับแล้วยิง snipe ไปไม่โดนซาต้าครับแล้วเข้ามาแทงครับแล้วเป็นหมูหวานที่เก็บไปได้ครับโดยที่มากกี้แทงอยู่ครับแล้วอัมพีเก็บฟาเดลและตรงกลางตีป้อมจุกจักตักจุกจักจุกจักจุกจักเก็บไปอีกหนึ่งครับกระหน่ำแรงเหลือเกินครับสำหรับ Bacon ไทม์
โอ้ยิงไปไม่ตายครับเพราะว่าของเขาน้อยฮะ
ไม่ตาย ยิงไม่นี่เอ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาโดนด้วยโอ้โหยิงกันเต็มเลย
เมื่อกี้เขาไม่รู้ว่าตั้งใจหลบหรือมันไปโดนเอง กดฮิวใหญ่เลยฮิวใหญ่แล้วจะเอาจบแล้วจะเอาจบมาจังหวะนี้ครับโอ้โหกดคีเบเกอร์ถอยมานะครับแล้วมีคีปตรงกลางคีปด้านล่างตรงกลางซาต้าไปด้านล่างครับหมูหวานยิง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 ครับโดนหุบไปแล้วหนึ่งคนครับข้างหน้าและคิมเตกำลังจะบินด้วยแอสเซนเอาและเหมือนจะไหลแต่ยังไม่ตกรถครับแล้วไปไล่ตัวของฮะโซเซอรี่ครับด้านหลังโอ้และได้สองป้อมไปแล้วในนาทีที่5โอ้โหสุดยอดและเข้าไปเก็บอีกหนึ่งตัวครับอาวันพีครับจะเอาจบเลยหรือเปล่าแล้วดูหมูหวานขึ้นหน้าแล้วครับขึ้นหมดอะไม่สนลูกใคร
เอ้ยหมูหวาน โอ้โหนี่เพิ่ง5 นาทีครึ่งเกาะป้อมมึงออกมานาทีกว่า4 นาทีโอ้โหนี่มัน5 นาทีกว่า5 นาทีครึ่งนี่15 แล้วหนึ่งเดินเกมไวคือ โอ้รีบอะไรขนาดนี้ครับ
อย่าเรียกว่า เดิน อย่าเรียกว่าเดินเกมไวครับเรียกว่าเปิดวาร์ปฮะ
ครับ โอ้
ไม่ต้องถามกัปตันทูรู้ว่าทำไมเรายังไม่วาร์ปตอนนี้เนี่ยกัปตันน่าจะถามเนี่ยเราวาร์ปไปไกลถึงไหนแล้วฮะ
ครับ เดินเกมแบบเร็วแรงรัวสมกับคอนเซปต์เกมเอาล่ะครับเดินขึ้นบ้าน
เย่ โอ้โหแล้วเดินมานะครับเช็คเลยเช็คดาวเนี่ย what's up man เดินมาหาซ้ายหาขวาครับกำลังจะเข้ามากี้ไปต่อยหนึ่งโอ้โหแล้วโดนงัดกลับมาแต่มากี้ยังอึดอยู่ครับและรับ damage กับสิ่งก่อสร้างให้เพื่อนร่วมทีมเข้าไปทำ damage ต่อโดนหุบอ้าวขอบคุณเลยครับมากี้บอกที่หุบให้ผมครับทำให้ผมไม่ได้มา reset ใหม่ด้านหลังยังเข้าไม่ได้ครับแอโซตี้ตูจิงตี้ยังเข้าไม่ได้แต่โอ้ยแล้วกำลังเกือบตายแต่ว่าได้3ทางในนาทีที่6นี่น่าจะเป็นโคตรระเร็วที่สุดครับของการเดินเกมโอ้จากฝั่งของ
เอ้ยหวานปิ๊กหลบก่อนโอ้โห
Bacon ไทม์ครับที่กระหน่ำมาไวมากเรียกตุ๊กตาตอมแต้มติมาที่เลนกลางแล้วครับของยังไม่มีเลยฝั่งตรงข้ามครับโดนไปอีกหนึ่งตัวเอาแล้วไอ้ตุ๊กตาตอมแต้มติมันจะได้เดินมาจบเกมด้วยหรือเปล่าเพราะว่า
คิดมา
Bacon ไทม์ยังไม่หยุดที่จะบุกครับนี่ครับเข้าไปแบบจุกๆจบเกมแรกโดย Bacon ไทม์
6 นาที 40 กว่าๆครับ 18-1 ครับโอ้ป้อมนี่แทบจะไร้ริ้วรอย มีรอยเดียวครับก็คือเอาวันพีที่โดนกระสุนนั้นไป เดินเกมไวสุดๆครับ Bacon ไทม์เอาชนะเดวายูไนเต็ดอีสปอร์ตไปก่อนเลยครับ 1-0 ฮะ ซาต้าแอร์ไลน์ของนายคิมเซนเซไม่เห็นนานโอ้แต่บินทะยานแบบสวยๆหลายครั้ง
แต่บินแบบฝั่งตรงข้ามต้องทำใจอ่ะ เพราะเลือดมันเหลือน้อยแล้วของกันเวทก็ยังไม่มี
ครับ โอ้โห
นี่ น่าจะเป็นสถิติที่ล้มได้ยากมากเลยนะ
สุดยอด โหยากจริงนะล้มยาก